ครับชมการแสดงชุดที่สามนะครับของ ชมรมอนุรักษ์ฟ้อนเล็บห้าเก้าลำพูนครับ ครับสำหรับรูปเหมือนพระแม่เจ้าจามเทวีนะครับที่ทุกท่านเห็น อยู่นี้นะครับทางมูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างกู่ม้าลำพูนนะครับได้มีกำหนดการสร้างนะครับตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ และหลังจากนั้นนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ การหล่อพระแม่เจ้าจามเทวีองค์นี้นะครับในงานพิธีหล่อนะครับก็เรียกได้ว่ามีแขกผู้มีเกียรตินะครับเข้ามาร่วมกันเป็นจำนวนมากเป็นงานครั้งสำคัญนะครับประวัติศาสตร์ของโบราณสถานกู่ช้างกู่ม้าลำพูน ความพิเศษนะครับในมวลสารในการเททองหล่อรูปเหมือนพระแม่เจ้าจามเทวี องค์นี้ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ความพิเศษนะครับท่านมีมวลสารนั่นก็คือเหล็กไหลเงินยวงนะครับจากวัดสันปะยังหลวงเมตตาธรรมโดยท่านพระครูบาอินทร์พระครูปัญญาธรรมวัฒน์ท่านเจ้าอาวาสวัดสันปะยังหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับและอีกหนึ่งมวลสารสำคัญนะครับนั่นก็คือพระครุฑนะครับพระครุฑ เป็นมวลสารสำคัญนะครับเป็น รูปทรงครุฑนะครับ และเป็น สิ่งสำคัญนะครับที่เป็นมวลสารในครั้งนี้นะครับก็เรียกได้ว่าทำให้มวลสารในการหล่อพระแม่เจ้าจามเทวีองค์นี้นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์ องค์รูปหล่อพระแม่เจ้าจามเทวีนะครับองค์ท่านเป็น เนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ ได้ผนวกเอาศิลปะของการลงสีน้ำมันนะครับให้เกิดความสวยงามเสมือนจริงดุจท่านมีชีวิต และหลังจากนะครับที่ ทำการเททองหล่อเรียบร้อยนะครับทำการประดับตกแต่ง ถวายสีพระวรกายนะครับรูปเหมือนพระแม่เจ้าจามเทวีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้อัญเชิญรูปเหมือนจากโลงหล่อเข้าสู่วัดสังปะยังหลวงนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเข้าพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เป็นเวลาทั้งหมด ห้า วัน ห้า คืนด้วยกันนะครับ และในวันที่สามนะครับ วันที่สามช่วงบ่าย เราได้อัญเชิญรูปเหมือนพระแม่เจ้าจามเทวีลงจากพระวิหารวัดสังปะยังหลวง ในขณะที่อัญเชิญลงนะครับ สิ่งมหัศจรรย์ก็ได้เกิดขึ้นนะครับ ในระหว่างที่อัญเชิญท่านมาถึงหน้าระเบียงวิหารวัดสังปะยังหลวงนะครับ ก็มีลมและเสียงกระดิ่งนะครับ สั่นนะครับ เรียกได้ว่าทำให้เรารู้นะครับว่าฟ้าได้เปิดแล้วนะครับ และในขณะที่อัญเชิญท่านลงมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าในช่วงนั้นนะครับ มีแดด